เพื่อนสนิทคนเกาหลีของฉันเห็นฉันกินยำหัวหอมของเพื่อนคนพม่านางคอมาเลยว่าเอมี่คุณต้องลองกินยำต้นหอมกินกับหมูย่างเกาหลีนะก็คือตอนเด็กที่แม่ถามว่ากูส่งมึงไปเรียนอินเตอร์มึงได้อะไรมาบ้างเนี่ยกูไม่เห็นมึงพูดภาษาอังกฤษได้เลยนั้นตอบแม่ไม่ได้ว่าได้อะไรมาบ้างแต่ตอนนี้ตอบแม่ได้แล้วว่าได้เพื่อนมาหลายประเทศแล้วตั้งแต่รู้ว่าฉันมาอยู่สายอาหารเพื่อนฉันก็คือหาส่งอาหารมาให้คุณนายอ้อทำเหลือเกินอย่างยำต้นหอมเกาหลีวันนี้ก็ไม่ได้ทำยากนะเธอต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนยาวๆแล้วก็กรีดต้นหอมออกให้เป็นฝอยๆจากนั้นนำต้นหอมไปล้างน้ำเพื่อให้ลดกลิ่นฉุนของต้นหอมสูตรนี้ฉันจะใช้เป็นของเพื่อนตัวเองบ้างแล้วก็ของช่องพี่โคโค่บ้างวัตถุดิบยำที่ใส่ลงไปก็จะมีพริกป่นเกาหลีพริกป่นไทยแล้วก็กระเทียมสับน้ำตาลซีอิ๊วเกาหลีน้ำมันงาญี่ปุ่นน้ำส้มสายชูแล้วก็งาผสมคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราล้างน้ำไว้ลงไปเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจนได้เป็นแบบนี้เท่านี้ยำต้นหอมเกาหลีก็เรียบร้อยมาในส่วนของน้ำจิ้มหมูย่างก็จะมีโคชูจังมิโซะสับหยาบกระเทียมสับหยาบน้ำเชื่อมมันงาน้ำตาลคนให้ส่วนผสมเข้ากันโรยงาขาวเพิ่มความหอมเท่านี้น้ำจิ้มหมูย่างก็เรียบร้อยเพื่อนคนเกาหลีมีบอกว่าบ้านนางคือต้องมียำต้นหอมติดบ้านไว้ตลอดเอามากินกับหมูย่างแล้วคือโคตรอร่อยที่ย่างหมูอยู่ฉันถามคุณนายอ้อว่าเพิ่งเอาหมูลงไปเองมัน
น่ะ นะ ตอนเลย เลย เอา ศูนย์ ซึ่ง น้ำ ปุ่น พอ คุก มา พริก น้ำ โรย ร้อย พอ ระหว่าง
เธอมันสุกแล้วเหรอนั่นอ่ะ
สุกแล้วหรอ
สุกแล้ว
มันดูยังไม่สุกเลยเธอเดี๋ยวก็หูดับพอดี
ฉันเป็นแม่วิลเลียมมันต้องงี้ฮู้จับ
เออเอาที่แม่สบายใจเลยกลับมาที่ยำต้นหอมเกาหลีดีกว่าคือปกติฉันจะกินหมูย่างกิมจิแล้วก็ห่อแต่เพิ่งรู้ว่ากินยำต้นหอมที่มีความฉุนของต้นหอมเล็กๆมากินกับหมูย่างเกรียมๆคือแค่นี้ก็คือฟินเลย
กว่า ผัก เอา